เผยแล้วล่ะคะว่าทำไมพี สะเดิดถึงจะต้องโพกหัวตลอดพอรู้ความจริงถึงกับอึ้งค่ะ พี สะเดิดเล่าสาเหตุที่ต้องโพกหัวตลอด เปิดมาผ้าขาวม้าคาดหัว และความหมายที่ซ่อนเอาไว้เจ้าของตำนานร็อกอีสานเมืองไทย ก็ได้มาเล่าอีกมุมหนึ่งของชีวิตที่รักในการศึกษาธรรมะพอๆกับการรักในเสียงดนตรีเลยล่ะค่ะพร้อมอัปเดตในเรื่องหัวใจว่าชีวิตนี้ไม่มีคู่ขออยู่เป็นโสดค่ะสำหรับการโพกผ้าที่หัวนั้นเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของพี สะเดิดเลยก็ว่าได้ทำไมถึงมีการโพกหัวแบบนี้ขึ้นมาเป็นผ้าขาวม้าครับคือมันเริ่มจากการที่เราไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วเหงื่อมันออกมาเยอะมากๆบนเวทีด้วยสภาพที่แบบว่าตัวผมเองก็แย่เลยเหมือนกันครับดูไม่ได้เลยเลยหาอะไรมาใส่หัวตัวเองทำให้เอกลักษณ์นั้นมีมาตลอดติดตัวเราครับความเป็นผ้าขาวม้าผมมองว่ามันเป็นการแทนความเหนื่อยยากของชนชั้นก็เลยนำมาใช้ผ้าขาวม้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยครับว่าตัวเราเองนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรผมก็มีครบปกติครับเป็นเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกๆอย่างก็เลยอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ได้เอาเรื่องผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเรื่องอารมณ์แบบว่าผู้ชายนั้นจะต้องเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงนั้นจะต้องเป็นช้างเท้าหลังผมใช้ความเข้าใจมาเป็นหลักครับเห็นว่ามีแม่ยกหรือแฟนเพลงที่ชื่นชอบเรามากถึงขนาดที่ยกปั๊มน้ำมันให้เลยใช่ครับเหมือนมีแฟนเพลงคือจะยกโน่นยกนี่ให้เลยเขาอาจจะชอบเรามากจนอยากมีเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราก็ไม่ได้รับครับไม่เอาสิ่งที่เขามอบให้เราหาเองดีกว่าครับเราภาคภูมิใจเราจะเห็นว่าพี สะเดิดแต่งงานมีบุตรไหมที่คิดไว้ก็คือไม่มีเลยครับอยากใช้ชีวิตไปลองศึกษาความจริงของชีวิตไปเรื่อยๆมันก็มีความสุขแล้วถ้าวันหนึ่งไปเจอผู้หญิงที่ถูกใจใช่เลยตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ไม่มีนะครับตอนนี้ก็ดูอยู่ครบอยู่แล้วแหละแต่เราคือมีหลักการใช้ชีวิตไปในทางเดียวกันเวลาที่ดวงไม่ดีก็มีเคล็ดลับคือล้างเท้าคุณแม่ครับจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ผูกพันกับแม่อยู่ตั้งแต่เล็กๆเลยถ้ามีโอกาสกลับไปบ้านผมก็จะล้างเท้าแม่กราบเท้าแม่ตัดเล็บเท้าตัดเล็บมือให้แม่ครับแล้วทำอะไรให้ท่านในช่วงเวลานั้นเราก็ทำให้ได้มากที่สุดผมไม่ได้ทำเฉพาะในวันพิเศษหรือจะต้องมีอะไรพิเศษแต่ทำเป็นประจำอยู่แล้วให้กับคุณแม่เมื่อเราได้กลับไปที่บ้านนั่นเองครับแหมเรียกได้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มที่ยอดกตัญญูจริงๆค่ะ